สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Chayada Damkaew ค่ะ รหัส 681131111168 ค่ะ Section 03 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ WH question ค่ะ อันนี้นะคะเป็นสรุปข้อมูล WH question จากผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 8 ฉบับค่ะ Who นะคะ ใครซื้อบอกลักษณะของลูกค้าที่จะซื้อ จากการสัมภาษณ์ผู้ตอบแบบสอบถามพบว่าส่วนใหญ่ที่จะซื้อนะคะก็คือกลุ่มวัยทำงาน นักเรียน นักศึกษา แล้วก็ครอบครัวค่ะ ซื้อทั้งแบบส่วนตัวและบางครั้งก็ซื้อแบบกลุ่มค่ะ เป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดที่สนใจซื้อค่ะ What ซื้ออะไร สิ่งที่ลูกค้าต้องการซื้อจากผลิตภัณฑ์ก็คือ ส่วนใหญ่ที่จะซื้อสินค้าบริการท่องเที่ยวตอบโจทย์ความสะดวกสบายค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการซื้อบริการทางด้านการท่องเที่ยว เช่น ห้องพัก โรงแรม การเดินทางค่ะ แล้วก็ความสะดวกสบาย Why ทำไมถึงซื้อ เหตุผลจำเป็นที่ลูกค้าต้องซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือความสะดวกสบาย รวดเร็ว ประหยัดเวลา บางกรณีมีโปรโมชั่น ส่วนลด แล้วก็ราคาคุ้มค่าค่ะ Who ใครมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อนะคะ มีรีวิวออนไลน์ Google Review Facebook Influ แล้วก็ OTA ค่ะ ส่วนมากคนใกล้ชิดก็มีส่วนนะคะ เช่น เพื่อน ครอบครัว มีส่วนเรื่องในการตัดสินใจค่ะ When ซื้อเมื่อไหร่ ช่วงเวลาและความถี่ในการซื้อนะคะ ก็คือช่วงเวลาโปรโมชั่น เทศกาล เช่น High Season ค่ะ แล้วก็ช่วงลดราคา บางคนก็ซื้อทันทีเมื่อมีความต้องการค่ะ Where ซื้อที่ไหน ช่องทางการซื้อที่ลูกค้ามักจะใช้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่ซื้อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ How ซื้ออย่างไร พฤติกรรมที่เกิดในกระบวนการซื้อ เปรียบเทียบราคาโปรโมชั่นก่อนตัดสินใจ อ่านรีวิวจากผู้ใช้จริง เลือกช่องทางการชำระเงิน เช่น บัตรเครดิต โอนเงิน ชำระปลายทางค่ะ ข้อมูลจากทั้ง 8 ฉบับสะท้อนว่าผู้บริโภคให้ความสำคัญกับความสะดวก รวดเร็ว ราคา รีวิวออนไลน์ และโปรโมชั่น มากที่สุดในการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการค่ะ อธิบายความแตกต่างระหว่าง BMC ฉบับใหม่และฉบับเก่า รวมถึงอธิบายที่ผ่านมาการปรับ BMC ฉบับใหม่ให้สอดคล้องกับผลวิเคราะห์ WH question นะคะ BMC ฉบับเก่า มุ่งเน้นเป็นภาพรวมธุรกิจการท่องเที่ยว เช่น กลุ่มลูกค้านักท่องเที่ยวทั่วไป การขายผ่านเว็บไซต์เอเจนซี่ค่ะ การวิเคราะห์ด้วย WH question พบว่าพฤติกรรมการซื้อของลูกค้าเปลี่ยนแปลงค่ะ เช่น ลูกค้าตัดสินใจจากการรีวิว โปรโมชั่น และมีอิทธิพลจากอินฟลูเอนเซอร์ อีกทั้งมักเลือกซื้อผ่าน OTA ค่ะ และมีโซเชียลมีเดีย รวมถึงกับการ ความสะดวกสบายในการชำระเงินและบริการค่ะ ดังนั้น BMC ฉบับใหม่จึงเป็นการต่อยอดฉบับเก่าโดยการปรับให้สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคยุคสมัยใหม่ ได้มีความสำคัญกับการรีวิว ความสะดวกสบาย ราคาและช่องทางออนไลน์ให้มากขึ้นค่ะ